สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่วัว ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนประหยัดนะครับ แถมจิตใจดี และชาวราศีนี้ส่วนมากจะมีรูปร่างที่ดี มีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดี พูดจาไพเราะนะครับ แถมเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือคนสนิทเดือดร้อน เขาไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ลักษณะพิเศษของชาวราศีนี้เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับ รักทุกอย่างที่สวยๆงามๆ ดังนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่รอบกายเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งสวยๆงามๆ และตัวเขาเองเป็นที่น่าพึงพอใจ เป็นคนที่น่าดึงดูดใจ ดึงดูดให้กับคนที่มารู้จักหรือคนที่เห็นเขานั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอจับไพ่ดูพลังงานก่อนสิ้นปีนะครับ เรามาเช็คพลังงานก่อนสิ้นปีว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหา อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่า คลิปวิดีโอแบบนี้เป็นภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วถ้าใครที่เข้ามารับฟังขอให้เช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าตรงกับพลังงานของตนเองในตอนนี้ไหม ถ้าตรงก็ฟังเนื้อหาข้างในต่อไปได้นะครับ และถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นตัวแทนจับไพ่ดูพลังงานในวันนี้ให้กับทุกท่านนะครับ พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้นะครับ มัน เป็นพลังงานแห่งการเขาเรียกว่าติด ยึดติดอยู่ในวังวน หรือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างหดหู่นะครับ อาจารย์ขอขยายความนะครับคำว่ายึดติด และหดหู่ หมายความว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของหนี้สิน หรือปัญหาในเรื่องของการงานหลายๆท่านอาจจะโดนเลย์ออฟออกมาสิ้นปีนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงติดอยู่ กับความเศร้าติดอยู่กับความหลงทางไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพราะเพิ่งโดนไล่ออกจากงานมา บางท่าน ก็ไม่ได้โดนไล่ออกแต่ มีความเบื่อหน่ายในการทำงานในที่นี้มีความเบื่อหน่ายในการทำงานประจำตรงนี้ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไรต่อ เขาเรียกว่าติดอยู่ในวังวน เลยไม่มีความก้าวหน้าชีวิตยังออกจากความคิดตรงนี้ไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้นะครับนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าตรงก็ขอให้กัลยาณมิตรเข้ามารับฟังเนื้อหาข้างในที่อาจารย์จับพลังงานขึ้นมาไว้นะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่อาจารย์จัดทำ คลิปนี้ขึ้นมาหลังจากที่ทำสมาธิแล้วเหมือนมีอะไรมาดลบันดาลให้ จับพลังงานนี้ขึ้นมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกท่านในตอนนี้นะครับอยากจะบอกอะไรท่านบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวมานี้ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะครับกัลยาณมิตรท่านใดที่เข้ามารับฟังท่านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดก็ขอให้ท่านตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นนะครับแล้วรับพลังงานจากนี้ต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามพลังงานที่ท่านอยากจะบอกคือ ท่านอยากจะบอกว่าการยึดติด มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเข้าใจว่าตัวคุณกำลังประสบพบเจอกับสภาวะพลังตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า ขอให้คุณหยุดคิด นิ่ง พักบ้างนะครับให้เข้าใจว่า มันไม่มีอะไรเป็นของเรานะครับไม่มีอะไรจีรังถึงแม้จะตกงานถึงแม้จะมีหนี้สินถึงแม้ว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงก็ขอให้หยุด ให้หยุดนะครับหยุดพักพักเยอะๆแล้วจะคิดออกท่านอยากให้คุณก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ด้วยการระลึกถึงวัยเด็กที่คุณมีปัญหาเช่น ที่บ้านยากจนไม่มีข้าวจะกินหรือติดปัญหาหรือคุณเป็นพี่คนโตน้องมีปัญหาในเรื่องของค่าเรียน พ่อแม่ หมด หนทางท่านไม่รู้จะทำไงแต่คุณใช้พลังงานของคุณคือตอนนั้นคุณมักจะบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวทำให้ ไม่มีปัญหาทั้งๆที่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงแต่ความคิดลึกๆของคุณเมื่อตอนเยาว์วัยนั้นเหมือนคุณคิดว่าคุณจะสามารถทำได้ และคุณก็สามารถจัดการกับปัญหานั้นได้จริงๆอันนี้คือ พลังของตัวคุณในวัยเด็กนะดังนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากผ่านคลิปตรงนี้มาบอกว่า ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเจอปัญหาในเรื่องของหนี้สิน ไม่ว่าจะเจอปัญหาในเรื่องของอ่าตกงาน ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเริ่มต้น อ่าดำเนินชีวิตยังไง หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณหยุดเครียด หยุดคิด หยุดคิดนะครับ แล้วบอกกับตัวเองเหมือนครั้งเยาว์วัยว่า เดี๋ยวจะจัดการตรงนี้เอง และเมื่อคุณหยุดได้พลังงานดีๆจากเยาว์วัยมันจะมาทำให้ตัวคุณนั้นนะเกิดไอเดีย เกิดสภาวะปิ๊งแวบ เคยเชื่อคำพูดนี้ไหมครับว่าคำพูดเป็นนายตนเอง ถ้าคุณตกงาน คุณต้องบอกกับตัวเองว่า นี่มันอาจจะเป็นโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แห่งเส้นทางใหม่ แห่งการที่จะก้าวข้ามกระโดดมาเป็นนายตนเอง หลังจากที่เป็นลูกน้องเขาทำงานประจำเครียดไม่ว่าจะย้ายไปทำงานที่ไหนแห่งไหน ก็จะเจอคนที่กลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลาชีวิตไม่มีความสุข จะออกก็ไม่กล้ากลัวไม่มีอันจะกิน และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วคุณไม่ออกแต่คุณโดนบีบให้ออก ดังนั้นมันถึง จุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้น ก็ขอให้บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวคุณจะทำได้ในเส้นทางนี้ไม่ยากหรอก นะครับ ขอให้บอกกับตัวเอง มันก็จะเป็นพลังความคิด แล้วท่านจะเกิดไอเดียอะไรต่างๆตามมาอีกมากมาย เข้าใจว่าพูดแค่นี้มันไม่สำเร็จแต่มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับชีวิตนะครับ และสำหรับคนที่มีปัญหาหนี้สินปัญหาการเงิน ก็ต้องหยุดคิดหยุดเครียดนะครับ ขอให้บอกกับตัวเองเหมือนกันว่า หนี้สินแค่นี้จัดการได้ ปีนี้ต้องจัดการได้ คนอื่นเป็นหนี้เยอะกว่านี้ เขายังสู้เขายังผ่านมาได้ บอกกับตัวเอง นะครับ บอกกับตัวเองแล้วหยุดพักเยอะๆในช่วงปีใหม่อย่าเครียดนะครับ พอหยุดพักแล้ว ให้เริ่มวางแผนที่จะจัดการหนี้สิน เช่นรายรับรายจ่ายยังไง ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกนะครับ อะไรที่แบ่งมาลงทุนเอามาลงทุนต่อยอดมาวางแผนจะคืนเขาเดือนเท่าไหร่จะทำอะไรเพิ่มนะครับ คือทุกอย่างมันต้องมีขั้นมีตอน มันต้องมีการวางแผนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาแค่นี้ว่าตัวคุณนั้นมีพลังความคิดที่ดีเยี่ยม มีพลังความคิดที่สามารถดึงดูด และในช่วงที่ผ่านๆมาท่านเข้าใจว่าคุณไม่สามารถออกจากวงจรในสิ่งที่คุณติดขัดได้ เนื่องจากว่าคุณไม่กล้า เมื่อคุณงานทำงานประจำคุณก็ไม่กล้าที่จะออกจากงานประจำ เมื่อคุณ ทำอะไรหรือคุณอยู่ที่ไหนอะไรต่างๆ คุณก็จะอยู่กับตรงนั้น ทั้งๆที่คุณ เมื่อวัยเด็กมีความสามารถมากนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรนี่ก็คือพลังงานดีๆในวันนี้นะครับ อาจารย์หวังว่าถ้าใครที่พลังงานตรงแล้วได้ฟัง สื่อสารจากตรงนี้จะนำความคิดนี้ไปปรับใช้กับตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ติดขัดไปได้ และก็ขอให้มีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ